แม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้หนูเลย
แม่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ทุกวัน แกไม่เคยลุกจะมาจับแม้กระทั่งถั่วงอก น้อยแน่ ยังกล้ามาขอให้ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่อีกเหรอ เงินสักบาทก็หามาเองไม่เป็น คิดจะแบมือขอพ่อกับแม่ไปจนตายหรือยังไงฮะ
ไอ้น้องเป็นไรไหมขอโทษทีพี่รีบน่ะ
ไม่เป็นไรครับ สบายมากครับพี่
เดินชนเด็กครับนายผมจะรีบกลับเดี๋ยวนี้เลยครับ ไม่เป็นไรแน่นะ
ครับ
เฮ้ยกระเป๋าใบนี้สำคัญมากเลยขอบใจมากนะน้อง
โก้นมเย็นหวานเจี๊ยบถุงหนึ่ง
หรือหางานอยู่เหรออาอ๋อง
หามาแต่เช้าแล้วโก เจอคนแต่หาหมาหาแมว ไม่มีใครรับสมัครงานเลย
ไปหาตามกำแพงมาละสิหรือนี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยจริงๆ เดี๋ยวนี้เขาหางานในมือถือกันหมดแล้ว
อ้าวอ้าวโก
ก็ลือมันไม่รู้เรื่อง ไปหางานซีซัว คนจ้างเป็นใครก็ไม่รู้ ให้ไปทำงานที่ไหนมันบอกหรือเปล่า เกิดลือไปทำงานมั่วซั่ว ไอ้ยา เดี๋ยวก็ได้ไปนอนเฝ้ารากมะม่วงหรอก เดี๋ยวนี้เขาหางานกันในเว็บไซต์กรมการจัดหางาน มีงานเยอะแยะไปหมด
สวัสดีครับ พี่ก็ว่ารูปในใบสมัครดูคุ้นๆกำลังคิดว่าจะใช่เด็กสะพายเป้คนนั้นไหม <laughs> แล้วก็ใช่จริงๆซะด้วย
โหพี่ ผมก็ว่าเสียงพี่คุ้นมากเลย ตอนผมรอกลัวแทบแย่
<laughs> สัมภาษณ์งานผ่านแล้วนี่ เดี๋ยวอ๋องลองอ่านเอกสารสัญญาว่าจ้าง กับเงื่อนไขต่างๆดูก่อนนะ ถ้าตัดสินใจมาทำงานที่นี่ ก็คิดซะว่าพี่เป็นพี่ชายคนหนึ่งกันแล้วกัน
เขาจะว่าผมใช้เส้นไหมพี่ ต้องอ่านตั้งหลายแผ่นเลยเหรอ ผมขี้เกียจอ่าน ขอเซ็นเลยได้ไหม
ให้เด็กนี่ ถ้าไม่อ่านจะรู้ไหม ทำงานกี่โมงถึงกี่โมง มีเงื่อนไขอะไรบ้าง
โอ๊ะ มันเจ็บนะพี่ ก็คนไม่ขี้เกียจอ่านนี่
<sighs> งั้นก็ตั้งใจฟังนะ ในสัญญาว่าจ้าง เขาบอกว่า ที่นี่เริ่มทำงานตั้งแต่แปดโมงถึงสี่โมงเย็น รวมกันไม่เกินแปดชั่วโมง ทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หยุดทุกวันอาทิตย์ แต่วันไหนทำงานล่วงเวลาก็พักได้ ยี่สิบ นาทีก่อนเริ่มงาน วันไหนมีพ่นสารเคมี ก็ทำแค่เจ็ดชั่วโมง แต่ต้องใส่ชุดป้องกันที่ทางไร่จัดเตรียมไว้ให้ด้วยนะ เพื่อความปลอดภัยนะ ส่วนวันหยุดวันลา ก็หยุดตามวันราชการที่เขาประกาศนั่นแหละ ปีหนึ่งหยุดได้ไม่น้อยกว่า สิบสาม วันแน่นอน ถ้าเจ็บป่วยก็สามารถลาป่วยได้ตามจริง หากป่วยตั้งแต่ สาม วันขึ้นไป ต้องขอใบรับรองแพทย์มายืนยันด้วยนะ ถ้าทำงานครบหนึ่งปี ก็มีสิทธิ์ลาพักร้อนไปหาครอบครัวได้
โห ดีจังเลยครับพี่
ที่นี่ทำประกันสังคมให้ลูกจ้างทุกคน จึงได้รับสิทธิ์ทุกอย่างตามที่กฎหมายกำหนด ส่วนค่าจ้างก็จ่ายเป็นเงิน ผู้ชายผู้หญิงก็ได้ค่าจ้างเท่ากันหมด ตามค่าจ้างขั้นต่ำตามที่กฎหมายกำหนดนั่นแหละ วันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท โอนเข้าบัญชีของเรานั่นแหละ ทีนี้เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับพี่ งั้นผมขอเซ็นเลยได้ไหม
เดี๋ยวพี่จะพาไปร้านนมเจ้าประจำ เลี้ยงต้อนรับเด็กใหม่สักหน่อย <laughs>
ที่ไร่นี้บรรยากาศดีมากๆเลยครับพี่ ตรงนู้นมีคนโบกมือให้พวกเราด้วย นี่ร้านประจำของพี่เหรอ นี่ก็ร้านประจำของผมเหมือนกัน
เอานมเย็นถุงหนึ่งครับ
เอานมเย็นถุงนึงครับ